ก็ทักทายยามมื้อเช้าครับผม เบิ่งบรรยากาศตอนเช้า อยู่ในป่าเรียนคือเก่าครับ ใบมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วใบ เพลาดครับ กำลังจะใบมายอดมา ปีหน้าว่าจะเอาลูก เฉพาะต้นใหญ่ เฉพาะต้นใหญ่นะครับ สมบูรณ์บ่พี่น้อง ปุ๋ย เพลาด พาพี่น้องชมบรรยากาศครับยามมื้อเช้า ย่างเลาะสวน ปุ๊บ โอ้ ต้นนี่ นี่ครับ ใบเขียวดีเด้ เบิ่งดีๆ เด้อ ใบเขียวดี อันนี้มาช้าจักหน่อย ต้นเนี่ย ยอด แต่พวกนี้ เบิ่งครับ เพลาดเรียบร้อย ต้นเนี่ย สวยงาม ทำอีกจักยอดหนึ่ง ต้นเดียว ต้นคู่ มีคู่มีเดี่ยวแน่ เบิ่งพี่น้อง ใบงามเด้ ครับนี่ ใบงาม เบิ่งยอด จู้ เฮ็ดทุเรียนก็จึงคือจั่งเฮ็ดงามอยู่ว่ะ สิได้เมียผู้งามบ่เหรอ ได้เมียผู้ฮู้ ได้ชู้ผู้งามเพิ่นว่า พุ้นน่ะ ใบใหญ่นะครับ เบิ่งใบ 2 นิ้วกว่า เกือบ 3 นิ้ว อันนี้ไม่เน้นรำนะครับ แต่เน้นทำอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเร่งไล่ให้หมา ทำอย่างเดียว อันนี้เป็นดาบครับ มาช้าแล้ว อันนี้มาช้า พวกต้นเนี่ย ต้นเดียว สองต้น ขนาดลำต้นก็ใหญ่อยู่เด้ครับ ลำต้นแบบสองจับ บ่หุ้มเหลือ สองจับบ่หุ้มเหลือ ไอ้พวกนี้ นี่ ฝ่ายนี้บ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่ ฝั่งพุ้นตัดแล้ว เหลือล็อกกลาง ล็อกนี้ตัดแล้วครับ ตัดแล้ว ชมบรรยากาศครับผม แดด โอ้ บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชม คอมเมนต์ครับว่าได้รับชมอยู่ไสแหน่ คอมเมนต์บอกผมด้วยครับ ทุเรียนเป็นจั่งใดแหน่ พอสิได้แก้ไขตรงใดแหน่บ่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ